กรณีที่เราจะเบิกภาษีประจำเดือนนะคะ ให้เรามาที่ระบบรายจ่าย ไปที่การทำฎีกากรณีไม่จัดซื้อจัดจ้าง เสร็จแล้วก็เลือกประเภทประเภทฎีกา ฎีกาเบิกเงินอื่น ตรงนี้ เลือกฎีกาเบิกเงินอื่น จ่ายชื่อที่เราประสงค์จะจ่ายให้ เช่นกรมสรรพากร กดเพิ่มรายการเบิกปุ่มนี้ เลือกรายการที่เราจะเบิกจ่าย จากนั้นกดบันทึก ใส่รายละเอียดในหมายเหตุฎีกา เบิกจ่าย เงิน ภาษี หักณที่จ่ายประจำเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด หัวหน้าหน่วยงานผู้เบิก ช่องนี้เราจะพิมพ์เข้าไปเองหรือจะเลือกที่นี่ก็ได้ ถ้ามีชื่อผู้ใช้งานอยู่แล้วที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกก็สามารถมาเลือกได้ หรือจะพิมพ์ก็ได้ ถ้าเคยพิมพ์ไว้แล้ว ข้อมูลจะขึ้นมาให้ หัวหน้าสถานศึกษา หน่วยงานผู้เบิกอ่ะเลือกชุดผู้เบิก แล้วกดจัดทำฎีกาลืมช่องหนึ่งนะคะ ช่องจำนวนเงินตัวนี้ต้องใส่ด้วย แล้วกดจัดทำฎีกา ถ้ากดมาที่จัดทำฎีกาแล้วต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้ ก็เลือกปุ่มแก้ไขตรงนี้ คลิกแก้ไข เขาก็จะให้แก้ไขข้อมูลที่เราจัดทำทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราดูแล้วไม่มีข้อผิดพลาดอะไรก็กดจัดทำฎีกา ตอนที่กดจัดทำฎีกาถ้ายังไม่ได้พิมพ์ ถ้ายังไม่ได้พิมพ์สามารถยกเลิกได้ วิธีการก็คือไปที่ค้นหา ค้นหาแก้ไขยกเลิก ก็จะมีฎีกาที่เราจัดทำค้างไว้อยู่ ซึ่งเลขที่ผู้เบิกก็จะยังไม่ออก สถานะจัดทำ สถานะจัดทำนะคะ แก้ไขได้ แล้วก็ยกเลิกได้ แต่ถ้าเป็นสถานะพิมพ์ มาดูนะว่ายกเลิกได้ไหมนะคะ โดยหลักแล้วก็คือจะยกเลิกไม่ได้อะ นี่เราจะสั่งพิมพ์เลย เราก็กดพิมพ์ ก็จะได้ พี ดี เอฟ มาหนึ่งหน้าประมาณนี้อ่ะ มาดูกัน นะคะ พิมพ์แล้วก็ยังยกเลิกได้อยู่ แต่เวลากดยกเลิกมันจะขึ้นตัวแดง มันจะไม่หายไปนะ มันก็จะขึ้นตัวแดงว่ารายการนี้ยกเลิกแล้วนะคะ ต่อมาเราทำฎีกาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราได้หน้าฎีกาแบบนี้ ทำฎีกาเสร็จแล้วต่อไปก็ไปตรวจรับ ก็จะมาที่ตรวจรับฎีกาและเอกสาร คลิกตรวจรับฎีกาและเอกสาร แล้วก็มาคลิกตรวจรับ กดยืนยัน การตรวจรับเอกสารหมายถึงผู้ที่มีหน้าที่ตรวจตรวจฎีกานะคะ ลงนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ตอนที่เราคลิกตรวจรับมันจะขึ้น ให้เลือกบัญชีเพื่อตั้งหนี้นะคะ โดยมันจะขึ้นคู่บัญชีแรกมาให้ก่อน เดบิต ภาษีหักหน้าที่จ่ายรอนำส่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ให้เราคลิกเลือกบัญชี เพื่อเลือกคู่บัญชีอีกด้านหนึ่ง เลือกบัญชีเจ้าหนี้ กรมสรรพากรก็จะเป็นเจ้าหนี้อื่น หน่วยงานภาครัฐ ใช้ชื่อนี้นะ เจ้าหนี้อื่นหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็คลิกช่องเครดิต กดตกลง กดเสร็จสิ้น อ่า เราได้คู่บัญชีแล้วใส่คำอธิบายรายการนิดหนึ่ง ว่าตั้งหนี้ค่าภาษีหักณที่จ่ายประจำเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด ผู้จัดทำอันนี้พิมพ์ชื่อเข้าไปได้ หรือจะเลือกที่ปุ่มเลือกก็ได้นะคะ กดค้นหา แล้วก็คลิกชื่อด้านหน้าแบบนี้กดตกลง แล้วก็กดบันทึก เราก็จะได้ใบผ่านตั้งหนี้นะคะ ก่อนที่จะสั่งพิมพ์สามารถแก้ไขได้ ก็มาคลิกปุ่ม แก้ไขบันทึกตรวจรับตั้งหนี้ตรงนี้ หรือไม่ก็สั่งพิมพ์ไปเลยอ่ะ มาดูกรณีที่ยังไม่ได้สั่งพิมพ์ เลขที่ใบผ่านตั้งหนี้จะยังไม่ออกที่นี่อ่ะเราก็มาที่ค้นหาแก้ไขยกเลิกอ่ะก็จะขึ้นรายการที่เราตั้งหนี้เอาไว้ แบบนี้นะคะ สถานะก็จะยังเป็นจัดทำอยู่ สามารถแก้ไขได้ สามารถยกเลิกได้นะคะ สถานะตอนนี้ยังไม่ได้สั่งพิมพ์นะอ่ะเรามาคลิกแก้ไข กดบันทึก พิมพ์ใบผ่านตั้งหนี้ ทีนี้เลขที่ใบผ่านตั้งหนี้ก็จะออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็สั่งพิมพ์ หน้าตาใบผ่านตั้งหนี้ก็จะประมาณนี้นะ ผู้จัดทำผู้อนุมัติ อันนี้ก็ ปั๊มปลายยางเอา มาดูสถานะ นะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง อ่า แก้ไขไม่ได้แล้ว แต่ยกเลิกได้นะคะ ยกเลิกได้ ตั้งหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราเอาเช็คฉบับนี้ไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ก็คือจ่ายให้กับกรมสรรพากร เราก็จะมาบันทึกรายการจ่าย มาเลือกเลขที่ มันจะขึ้นมาให้ วิธีการจ่าย จ่ายเป็น จ่ายจากบัญชีเงินฝากธนาคารเลือกเลขที่บัญชี เป็นเลขที่หกสามสามหนึ่ง นะคะ จ่ายเป็นเช็ค เราก็เลือกบัญชีนะคะ เราจ่ายเป็นเช็ค ก็จะเป็น เจ็ดห้าขีดศูนย์ เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อน